สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะดูกันแบบจักรราศีโดยใช้ลูกเต๋าออราเคิลในการพยากรณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าลูกเต๋าออราเคิลจะบอกอะไรชาวราศีธนูและลัคนาธนูกันบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าออราเคิลแทนคุณ เรามาดูกันความแม่นยำของลูกเต๋าออราเคิลกันนะคะ ระหว่างที่จับลูกเต๋าออราเคิลวางในตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้มาดามกำลังเปิดสอนคอร์สลูกเต๋าออราเคิล ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในราคาพิเศษค่ะ เพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลย การสอนของมาดาม เราลองมาเช็คดูกันก่อนนะคะว่ามาดามสอนเป็นยังไง ใส่ใจแค่ไหนและสอนเข้าใจหรือไม่ มาเริ่มที่คอร์สถูกๆนะคะ คือ ห้าร้อย บาท ปกติแล้วสอนลูกเต๋ามาดามสอนอยู่ที่ สามพัน บาท แต่คอร์สนี้เป็นคอร์สพิเศษและสอนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว และจะไม่เปิดอีกแล้วในราคานี้นะคะ จะเริ่มต้นสอนวันพุธ ของเดือนกรกฎาคม แต่ยังไม่กำหนดวันที่ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้มาดามผ่าตา แล้วก็จะต้องพักฟื้นประมาณเดือนหนึ่ง ก็น่าจะเป็นช่วงปลายปลายสัปดาห์นะคะ เอ้ย ปลายปลาย ปลายปลายเดือนของเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็ช่วงกลางเดือน ถ้ารู้สึกว่าตามันดีขึ้นมากแล้วก็จะเปิดสอน แต่มันเป็นการสอนออนไลน์นะคะ คุณไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใด จะใกล้จะไกลแค่ไหน ก็สามารถเรียนได้ รับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ เกินจาก ยี่สิบ คนมาดามไม่รับ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูแลไม่ทั่วถึง มาดามจะการสอนของมาดาม มาดามจะต้องให้ทุกคนเป็นเท่าเท่าเท่าเทียมกัน ใครสนใจสมัครเรียนได้ก่อนเต็มนะคะ ถ้าเต็มแล้วไม่รับ จะเปิดรับสองรุ่น รุ่นวันธรรมดาและรุ่นวันเสาร์อาทิตย์ รุ่นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเลือกเรียนได้วันเดียว คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้ ถ้ามีคนเลือกวันเสาร์ไว้ มาดามก็จะสอนวันเสาร์แล้วก็สอนวันเสาร์ตลอดนะคะ สอนวันเสาร์อย่างเดียว ส่วนวันอาทิตย์ก็จะไม่สอนนะคะ เพราะว่าจะรับแค่เพียงสองรุ่นเท่านั้น กลัวว่าลูกเต๋าของอาจารย์ของมาดามอ่ะจะหมดซะก่อน แล้วเดี๋ยวไม่พอ ถ้าเกิดว่ารุ่นวันธรรมดาเต็ม ยี่สิบ คน แล้วรุ่นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยเกิดมีคนเข้ามาเรียนแล้วลูกเต๋าหมด เหลือแค่ไหนสอนแค่นั้น ไม่ถึง ยี่สิบ คนก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาแค่เท่าลูกเต๋ามี ลูกเต๋ามีทั้งหมดสิบห้าลูกเก้าสิบหน้า มาดามจะสอนเนื้อหาเก้าสิบหน้านะคะ เนื้อหาในการเป็น Oracle เก้าสิบหน้าเสร็จแล้วก็สอนการพยากรณ์ สามารถดูได้เนี่ยดูพื้นดวงได้ ดูตอบคำถามหนึ่งลูกสามลูก แล้วก็ ดูเอ่อเขาเรียกว่าดูชัยภูมิ สมมติบ้านคุณมีสามชั้นก็สามารถดูชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งได้นะคะ มีกี่ชั้นก็ตามสามารถดูได้หมด แล้วก็จะบอกได้ว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงควรแก้ไขแบบไหน ลูกเต๋า Oracle สามารถดูได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแต่ว่า ตั้งใจเรียนและตั้งใจฝึกฝนทำได้แน่นอน เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ได้คน ลื่นล้มนะคะ แล้วก็ เอ่อมือที่อุ้มใจ มือที่กำเงิน เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของ ครึ่งปีหลังเนี่ย ต้องประคับประคองความรู้สึก หรือสิ่งที่กำลังคิดจะอยากทำระวังการที่คิดจะอยากทำอะไรแล้วประมาทมากเกินไปนะคะ ประมาทมากเกินไป หรือว่างบเรายังมีน้อย หรือว่าการเงินเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการลื่นล้มเนี่ย มันหมายถึงการที่ทำอะไรประมาทมากเกินไปนะคะ มือที่จับ ถ้าเป็นมือที่จับประสานมืออาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุน หรือมีการทำอะไรที่ร่วมแรงร่วมใจกับผู้อื่น หรือคนในครอบครัว แต่ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันจะมี มันกำลังจะมีช่วงของเรื่องเสียเงินเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะเป็นของขวัญในชีวิตเรา แต่มันจะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น การแก้ไขในครั้งนี้แก้ไขเพื่อให้เราไม่ผิดพลาดไม่ประมาท เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูเราต้องมาดูกันต่อว่าอะไรที่ทำให้เราต้องลื่นล้มขนาดนี้ อะไรที่ทำให้เราต้องแก้ไขมาดูเรื่องการเงิน การเงินได้กล้วยๆนะคะ ได้กล้วย ได้คนสวมหน้ากาก ได้ฝนฟ้าที่ตก ฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เขาบอกว่าการเงินน่ะในช่วงของเอ่อครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีการได้มาแบบง่ายๆ หรือมีเรื่องหรือมีการใช้จ่ายออกไปแบบง่ายๆ ระมัดระวังการถูกหลอกนะคะ การถูกหลอกจากมิจฉาชีพ หรือการถูกหลอกจากหน่วยงานต่างๆ โดยการที่อาจจะมีคนมาเป็นหน้าม้าว่าสามารถติดต่อนู่นนี่นั่นให้เราได้นะคะ ต้องระมัดระวังว่า มันจะเป็นการที่ถูกหลอกแล้วทำให้เราเนี่ยเครียดได้นะคะ อาจจะเป็นการที่โทรคุย เพราะฉะนั้น เอ่อผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องระมัดระวัง เอ่อพวกมิจฉาชีพนะคะ พวกมิจฉาชีพที่มาทางโทรศัพท์ อาจจะมีเกณฑ์ของการถูกหลอกได้ง่ายๆ เป็นช่วงของการที่จะดึงดูดเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังของ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องระมัดระวังนะคะ บางทีเนี่ยเราไปฟังแล้วหลงเชื่อ คิดว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องดีเรื่องที่ดีเรื่องที่ถูกต้อง พอถูกหลอกไปแล้วถึงจะมารู้อีกทีว่าเขาเป็นเขาเป็นพวกมิจฉาชีพ เป็นพวกที่แก๊งที่ไว้ใจไม่ได้ เราก็สูญเงินไปแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังระมัดระวังเรื่องการเงินกับการถูกหลอกจากเอ่อการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้ หรือการที่ติดต่อสื่อสารกับใครในด้านธุรกิจธุรกรรมใดๆ โดยที่บางทีเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจต้องระมัดระวังก่อนตัดสินใจทำอะไรนะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู มาดูตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ ได้ แว่นขยาย ได้กองไฟแล้วก็ได้ปลาที่ติดเบ็ด ได้ ป้ายทางแยกและก็มือมือเล็กมือใหญ่ ในที่นี้เขาบอกว่าพี่น้องเป็นยังไงพี่น้องเนี่ยไม่มีความชัดเจนให้กับเราอ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องไม่มีความชัดเจนให้กับเรา ส่วนตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีไฟเป็นคนที่ขยัน มีความกระตือรือร้นระมัดระวังนะไอ้สิ่งที่เราขยันสิ่งที่เรากระตือรือร้นเนี่ยระวังเราจะตกเป็นเหยื่อของพี่น้องเพื่อนฝูง เกิดขึ้นได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณกำลังคิด เราอาจจะตกเป็นเหยื่อของพี่น้องเพื่อนฝูงได้ ระมัดระวังว่ามันอาจจะถึงช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี เกี่ยวกับเพื่อนฝูง เกี่ยวกับพี่น้องว่าจะจะเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ในช่วงของปลายปีหลังเนี่ย แต่มันจะมีบางคนต้องบอกว่ามีบางคนหรืออาจจะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรามากพอสมควร สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาของเราได้นะคะ เป็นที่พึ่งพา มีเกณฑ์ของการที่จะจดทะเบียนทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะจดทะเบียนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องแต่ก็ยังลังเลนะ ลังเลที่จะตัดสินใจ เพราะยังมองไม่ลังเลในการตัดสินใจ เพราะยังมองไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การสนับสนุน หรืออาจจะมีการที่เซ็นสัญญากู้ยืมนะคะ กู้ยืมอาจจะเป็นกู้แบงก์กู้ธนาคารเกิดขึ้น แล้วได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คำว่าปลาติดเบ็ดผู้ใหญ่ยอมช่วยเรานะคะ ผู้ใหญ่ก็เลยมาเป็นปลาที่ติดเบ็ดให้เรา ผู้ใหญ่ยอมช่วย ทีนี้ตำแหน่งต่อมามาดูความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง คู่รัก คู่ครอง ลูกหลานเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า พ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวเจ็บป่วย ต้องการการดูแลช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ เขาบอกว่าในช่วงเนี้ย คนในครอบครัวหรือเป็นพ่อแม่เราหรือเป็นผู้สูงอายุ หรืออาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผู้มีพระคุณของของชาวราศีธนู มีความรู้สึกว่าเหมือนถูกทอดทิ้งนะคะ เหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว แต่ในที่นี้อีกทีหนึ่งก็หมายถึงชาวราศีธนูเองก็ต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยด้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยที่จะต้องมีคนเข้ามาดูแล มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงคนในครอบครัว คนเฒ่าคนแก่ คนที่มีอายุเจ็บป่วยแล้วแล้วก็เขาจะรู้สึกว่าเราทอดทิ้งไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปดูแลนะคะ มันเหมือนกับว่าเรารอเวลาแหละที่จะไปดูแลเขา ยังไม่ มันมีเรื่องที่จะต้องทำ มันมีเรื่องที่ไม่ว่าง แต่ไม่ใช่ไม่ไปดูแล แต่ว่ากำลังรอเวลากำหนดเวลาที่จะไปดูแลเขาอยู่ เพราะว่าตอนนี้คนแก่ในบ้าน คนแก่ในครอบครัว ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ จึงต้องมีเราคอยช่วยดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเองในที่นี้ต้องทำตัวเปรียบเสมือนเป็นร้านสะดวกซื้อให้กับคนในครอบครัว หรือผู้เฒ่าผู้แก่ในครอบครัวนะคะ คนที่เขามีพระคุณ คนที่เขาดูแลเรามายามเจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องให้ความสะดวกสบายเขา เพราะท่านเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ของเรา ถ้าเราดูแลท่านดีๆนะคะ ถ้าเราดูแลท่านดีๆ ท่านจะมีขุมทรัพย์บางอย่างให้กับชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นมีที่มีทาง หรืออาจจะมีทรัพย์สมบัติ หรืออาจที่จะมีเก็บอะไรไว้ แล้วไม่บอก และอาจจะมาบอกคนที่ดูแลเขาจนถึงที่สุดในวันในวันข้างหน้านะคะ อ่ะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะในที่นี้ได้หัวใจดวงเดียวนะคะ ปุตตะหมายถึง เอ่อธุรกิจหรือว่างานใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำต้องทำคนเดียว เขาบอกว่างานธุรกิจธุรกรรมอะไรใหม่ๆที่กำลังคิดจะลงมือทำของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู เป็นช่วงที่ต้องลงมือทำคนเดียวก่อน เป็นช่วงที่กำลังศึกษาหาความรู้เรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองจะลงมือทำมาสักพักหนึ่งแล้ว พอที่จะเข้าใจบ้างแล้วเป็นบางอย่างนะคะ เข้าใจแบบว่าเรียกว่าเริ่มเข้าใจถ่องแท้มากยิ่งขึ้นแล้วด้วยนะคะ เรายังวนเวียนกับสิ่งที่เราคิดที่จะอยากทำเพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้ให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น แบตเต็มในที่นี้เขาบอกว่าเต็มที่กับสิ่งที่กำลังจะลงมือทำอย่างมากๆเลย เปิดใจเลยด้วยทีเลยทีเดียวว่าฉันอยากทำมาก แต่มันก็ยังมีปัญหายุ่งเหยิงนะคะ มันมีปัญหาสลับซับซ้อนหลายอย่างสำหรับชาวราศีธนูที่ยังจะต้องไปเรียนรู้นะคะ เขาบอกว่ายังจะต้องไปเรียนรู้วนเวียนที่จะต้องเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่จะทำสิ่งที่เรารักนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ประสบความสำเร็จนะคะ ศึกษาเรียนรู้ให้เยอะๆ ให้มากๆ ให้มีช่องรั่วช่องโหว่ให้น้อยที่สุด เพราะยังไงก็ตามอะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำ มันย่อมมีช่องรั่วช่องโหว่ แต่เราต้องรอบคอบให้มันมีช่องรั่วช่องโหว่ที่น้อยที่สุดนะคะ ตำแหน่งต่อมาอลิอุปสรรคติดขัด อุปสรรคติดขัดในที่นี้เขาบอกว่าขึ้นรูปยาแบบเนี้ยเจ็บป่วยบ่อยหรือเปล่าชาวราศีธนู หรือในช่วงนี้คุณกำลังเจ็บป่วยอยู่ไหม มันก็เลยทำให้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการงานที่จะลงมือทำพอจะลงมือทำอะไรปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป่วยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือไขมันอุดตันเส้นเลือดที่หัวใจด้วยนะคะแล้วการเตรียมความพร้อมในเมื่อเราเจ็บป่วยบ่อยความพร้อมจึงไม่ค่อยมีนะคะมันก็เลยเป็นอุปสรรคของคุณเขาบอกว่าช้าๆได้พาเล่มงามอาจจะมีการทำอะไรไปแบบเรื่อยๆช้าๆดูแลสุขภาพไปด้วยในที่นี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงในวันข้างหน้าได้คุณเป็นคนทำอะไรที่โล่ที่บอกเนี่ยบอกถึงการที่เป็นคนทำอะไรรอบคอบคอยปกป้องตัวเองไว้แล้วว่าให้มีการผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ก็ต้องอุปสรรคที่ติดขัดมันคือการเจ็บป่วยของตัวคุณนะคะทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมาปัตตนิปัตตนิเรามาพูดถึงความรักของคนมีคู่เขาบอกว่าคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะก็พร้อมเต็มที่ที่จะอยากมีบุตรนะคะในที่นี้เขาบอกว่าคนที่แต่งงานแล้วพร้อมเต็มที่ที่จะอยากมีบุตรหรือใครที่แต่งงานแล้วตอนนี้คู่ครองของคุณอาจจะกำลังท้องอยู่หรือตัวคุณอาจถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจที่จะกำลังท้องอยู่นะคะ แต่ว่าในที่นี้เหมือนเหมือนเป็นการที่เรียกว่าเขาบอกให้ระมัดระวังดูแลให้ดีท้องแล้วอาจจะหลุดได้ง่ายนะนะคะเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าท้องแล้วต้องดูแลให้ดีๆมันมีเกณฑ์ของการที่อาจจะหลุดได้ง่ายๆเอ่อมดลูกมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นการที่จะมีเด็กเกิดออกมาเนี่ยมันมันต้องพอเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติปุ๊บเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีๆสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเพราะว่าเหมือนมดลูกมีปัญหาสำหรับตัวผู้หญิงนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าทำอะไรรวดเร็วเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ถ้าเราคาดหวังว่าเราอยากจะมีลูกมันอาจจะผิดหวังได้มันอาจที่จะท้องแล้วหลุดได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดเอ่อราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้าคุณเป็นผู้หญิงต้องระวังมดลูกไม่ค่อยดีนะคะมันอาจที่จะทำให้ติดลูกแล้วหลุดได้ง่ายพอเวลาติดลูกแล้วปุ๊บเนี่ย มาดามเนี่ยเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตัวมาดามเองประสบกับตัวเองเลยนะคะก็ต้องขอยกตัวอย่างนิดนึงมาดามเป็นคนท้องยากมากแล้วไปทำกิฟที่โรงพยาบาลรามาเสร็จแล้วทำกิฟแล้วเนี่ยขั้นตอนมันเจ็บตัวมากมันไปถึงตอนขั้นตอนเป่าท่อมาดามก็หยุดเลยไม่เอามันเจ็บตัวจนเราอะนอนอยู่ที่เขากำลังทำเนี่ยน้ำตาเราก็ไหลเลยเพราะมันเจ็บเหลือเกินแต่ว่าจังหวะที่เขาเป่าท่อแล้วเขาบอกว่าท่อเราตันมันคงจะตอนช่วงที่เป่าแล้วทำให้พังผืดหรือไขมันที่มันไปอุดตันเนี่ยมันหลุดมันหลุดปุ๊บเนี่ยผ่านมาอีกสักประมาณสองปีมาดามก็ท้องเอง แล้วเหมือนลูกจะหลุด คือเราท้องปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราท้องแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะท้องน้อยแล้วเป็นอะไรมันทำไมเหมือนมีอะไรถ่วงๆเหมือนมันจะมีอะไรจะหลุดออกมาแล้วตอนหลังพอมันครบเดือนอ่ะเราก็เห็นว่ารอบเดือนไม่มาก็ไปตรวจอ่ะผลปรากฏว่าท้องแล้วก็บอกให้แม่แม่ฟังว่ามันทำไมเหมือนมีอะไรจะหลุดออกมาแม่พาไปหาหมอจีนเพราะว่าหมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมียาแบบนี้ก็เลยไปหาหมอจีนหมอจีนเขาก็แมะแมะเสร็จเขาให้ยามากินสามเทียบ กินแค่เทียบแรกอ่ะเรารู้สึกเราสดชื่นแล้วรู้สึกไอ้อะไรที่มันจะหลุดเนี่ยมันหายไป เด็กอะมันเกาะต่ำกำลังจะหลุดพอกินยานี่ปุ๊บเด็กอะเหมือนขยับขึ้นไปเกาะสูงขึ้นทำให้เขาไม่หลุดออกมาอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะมาดามกินแล้วมาดามเห็นผลเพราะฉะนั้นใครที่ท้องแล้วท้องยากมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่จะแท้งคุณไปหาหมอจีนหมอจีนที่มันเก่งๆนะหมอจีนมั่วๆมันก็มีนะดูดีๆหรือไม่ก็ไปหมอจีนแถวเยาวราชยาแพงนิดนึงอ่ะแต่เขาแมะเก่งแมะแล้วก็ให้เขาดูจัดยาจีนมาให้เราเพื่อให้เราแต่ตอนนั้นที่มาดามไปหาเนี่ยมาดามไปหาหมอจีนแถวตลาดท่าดินแดงนะคะเขาแมะเสร็จแล้วอ่ะแต่หมอจีนคนนั้นน่ะลูกมาดามตอนเนี้ยสามสิบกว่าแล้ว แกตอนนั้นแปดสิบกว่าแกไม่อยู่แล้วล่ะป่านนี้นะคะก็อาจจะมีคนถ่ายทอดต่อจากแกก็ลองไปดูที่ตลาดท่าดินแดงร้านขายยาจีนหรือไปดูที่เยาวราชก็ได้สำหรับใครที่อยากมีลูกอันนี้เป็นการแนะนำนะคะ อ่ะทีนี้ตำแหน่งต่อมาถ้าเรามาดูถึงเรื่องเจ้านายเขาบอกว่าเจ้านายน่ะมีนิสัยเหมือนเด็กเจ้าอารมณ์อารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรมักจะไม่ค่อยถูกใจจะมีปัญหากับลูกน้องบ่อยๆเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของเจ้านายบางครั้งเนี่ยมีอารมณ์โมโหหงุดหงิดจากที่บ้านมาก็มีโอกาสที่จะมามาระบายกับลูกน้องมาลงกับลูกน้องได้ด้วยเช่นกัน ถ้าถามถึงศัตรูเปิดเผยมีไหมเขาบอกว่าศัตรูเปิดเผยไม่มีนะจ๊ะ ทีนี้มาดู เอ่อตำแหน่ง การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ การพัดพรากการสูญเสียการจากลานะคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนพัดพรากสูญเสียจากลานะมีเกณฑ์ที่จะมีนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ป่วยอยู่อะ สำหรับชาวราศีธนูในปลายปีนี้ให้ระมัดระวังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่ที่ช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ จะมีการพัดพรากจากลาเกิดขึ้น เป็นการที่เรียกว่าเหมือนต้องการการดูแลนะคะต้องเราต้องอาจจะที่จะต้องไปดูแลตอนนี้เหมือนการเจ็บป่วยของเขาอะรอเวลาที่จะจากไปอยู่แต่เขาก็มีทรัพย์สมบัติให้กับคนที่ไปคอยดูแลไปคอยปฐมพยาบาลนะคะเนี่ยต้องมีคนคอยดูแล อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่เนี้ยในรูปเนี่ยเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแล้วมีผู้หญิงคอยดูแลนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศี ธนูหรือลัคนาธนูถ้าเกณฑ์ของผู้ใหญ่ที่จะจากลาระวังเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ ถ้าถามถึงเรื่องอาการเจ็บป่วยของตัวคนที่เกิดชาวราศีธนู เออระวังการการเดินการเหินที่รู้สึกว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะต้องใช้ไม้ค้ำยัน อาจจะมีข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพง หรืออาจจะข้อเท้าหักหรือขาหักเกิดขึ้น ต้องนั่งรถวีลแชร์เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการกินการอะไรต้องระวังด้วยเช่นกัน ในที่นี้อุบัติเหตุหรือว่า เอ่อโรคร้ายๆอื่นๆไม่มีให้ระมัดระวังเรื่องการกินนะคะ จากการซื้อของจากร้านสะดวกซื้อ อาจจะทำให้เราท้องเสียบ่อย อาหารเป็นพิษ ระวังการที่ เรื่องเกี่ยวกับการเดินอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะ ระวังกะขาแข้งที่จะมีโอกาสที่จะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงหรือข้อเท้าหักหรือขาหักเกิดขึ้นได้นะคะ นอกนั้นอย่างอื่นแล้วก็ไม่มี แต่ว่าระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วย ตำแหน่งต่อมา เอ่อ เกี่ยวลาภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี ความเจริญรุ่งเรืองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูผู้ที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งเพียงแต่ตัวเราอ่ะอย่าเก็บตัวมากเกินไป เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่า คนมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่คุณเป็นคนที่ไม่สุงสิงเก็บตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ทำตัวให้น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ขอมีคนขอขั้นขอตำแหน่งให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้ถ้าคุณทำตัวเก็บตัวมากเกินไปโอกาสที่จะได้มันก็จะรั่วไหลหลุดออกไป หรือว่าถ้าคุณเอาแต่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่สนใจเรื่องราวต่างๆ ไม่สนใจเรื่องบุญวาสนาบารมี มันก็จะลอยผ่านไป เขาบอกว่าการมีโชคลาภหรือการมีวาสนาบารมี เมื่อลอยมาถึงแล้วให้รีบคว้าเอาไว้ ถ้ามัวแต่นิ่งนอนใจนอนเฉย คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็มีคนมาประเคนให้เราจนถึงที่บางทีไม่ใช่นะ เราอาจที่จะต้องไปโผล่หน้าโผล่ตาให้เขาเห็น เพื่อที่เขาจะได้นึกถึงเราได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามถึงเกียรติยศชื่อเสียงสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาบอกว่าจริงๆงานที่คุณทำอยู่เนี่ยก็ดี สามารถที่จะส่งผลให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงได้ แต่ต้องเป็นการทำงานแบบสม่ำเสมอในช่วงนี้เขาบอกว่าดูคุณจะพักผ่อนมากเกินไปนะคะ นอนหลับมากเกินไปหรือว่าขี้เกียจไม่อยากที่จะทำอะไรเหมือนหมดกำลังใจเหมือนท้อแท้ เหมือนรู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ทำไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือของผู้อื่น เลยทำให้เก็บเนื้อเก็บตัวทำให้คนเลยไม่รู้จักคุณหรือรู้หรือว่าธุรกิจของคุณทำไม่สม่ำเสมอ ทำมั่งหยุดมั่ง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาบอกว่าให้พยายามทำให้สม่ำเสมอ โชว์เอ่อพยายามที่จะ present ตัวเองให้คนได้รู้จักเรามากขึ้น ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวให้น่ารักจะมีชื่อเสียงได้นะคะ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ถ้าทำในมุมตรงกันข้าม เก็บเนื้อเก็บตัวเอาแต่นอน หรือว่าทำมั่งไม่ทำมั่งหมดกำลังใจ ไม่คิดที่จะ ขนขวายหรือกระตือรือร้นอะไร ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้มีชื่อเสียงได้นะคะ มาดูเรื่องกรรมะการงานกันบ้าง งานที่เกี่ยวกับด้านการพูดนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านการพูดจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่ามีคนชื่นชอบในงานของคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักพูดอะไรน่าฟังน่าเชื่อถือ แล้วมีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกล หรือมีโอกาสที่จะทำงานแล้วเอ่อประสบความสำเร็จ ได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือมีคนรู้จัก มากเอ่อเพิ่มขึ้น มีคนรู้จักมากมาย หรือมีโอกาสที่จะขยับขยาย ถึงการทำธุรกิจนำเข้าส่งออกได้ หรืออาจจะหมายถึงการที่เรียกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ เพื่อ present ตัวเองให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ทำแล้วเป็นยังไงได้เงินก้อนโตนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าทำแล้วได้เงินก้อนโต มีไอเดียดีๆอยู่ตลอดเวลาที่จะทำ ทำแล้วไปได้เร็วกว่ากว่าคนอื่น ถามว่าลงมือทำแล้วเป็นยังไง มีคู่แข่งค่ะ ลงมือทำแล้วมีคู่แข่งแต่เราสามารถแซงคู่แข่งไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะความที่เราประชาสัมพันธ์เก่ง เพราะความที่เรารู้จักทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ทำตัวให้คนชื่นชอบในความที่มีอัธยาศัยดีของเรา เงินก้อนกองโตก็รออยู่ข้างหน้า แล้วมีไอเดียดีๆอยู่ตลอดเวลา ประชาสัมพันธ์ออกสื่อออนไลน์ให้เยอะๆนะคะ งานของคุณจะมีความมั่นคงสำหรับใครที่ทำงาน เอ่อส่วนตัว ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่เขาบอกว่า งานเกี่ยวกับด้านการพูดจะส่งผลทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะฉะนั้น การงานของคุณมีความมั่นคงนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำทีนี้มาดูสิ่งที่ทุกคนรอคอยโชคลาภกันบ้าง โชคลาภไม่มีนะ ถ้าจะมีนะ มันก็จะเป็นเลขที่ทดลองเล่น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 แค่นิดเดียวก่อน กลัวว่ามันไม่ถูกมันจะถูกไอ้เลขตัวเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้ตัวใหญ่ๆที่ตัวหลักๆที่คิดจะเล่นมันจะไม่ถูกนะคะ เพราะเนี่ยมันขึ้นแว่นตาเนี่ยมองไม่เห็นความมองไม่เห็นโอกาสเลยว่าจะมีมันจะได้แค่เพียงเหมือนกับร่มอะร่มที่เราจะใช้กางแค่ช่วงฝนตกกับแดดออกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าฝนไม่ตกแดดไม่ออกเรากางไหมเราไม่ได้กาง ดังนั้นโชคลาภก็เช่นเดียวกับร่มนั่นแหละ ได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้น อาจจะเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมที่เราเคยเล่น แล้วมันเวียนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปตั้งเป้ามากจนเกินไปหรือว่าสูงจนเกินไป มันจะทำให้คุณผิดหวังได้นะคะตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆหรือว่าคดีความหรือความทุกข์ใจหรือความเอ่อเสื่อมเสียเขาบอกว่ามีความ ยุ่งเหยิงในชีวิตอยู่เลยทีเดียวสับสนวุ่นวายมากในช่วงครึ่งปีหลังมีศัตรูลับๆไหมมีนะคะศัตรูลับๆมีสร้างปัญหาให้เรายุ่งยากวุ่นวายกับชีวิตมากศัตรูลับๆเดินหน้ากับเราเต็มที่นะคะแล้วก็เป็นคนที่เรารู้จักดีด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่เรารู้จักดีเป็นคนคุ้นเคยทำทีเหมือนว่า รักเราห่วงใยเรา พูดจาดีกับเราทำให้เราตายใจนึกว่าเขาเป็นคนดีกับเรารักเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาแอบที่จะทำร้ายเราให้เราอะเสียใจเจ็บใจเล่นนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปิดใจยอมรับในในมิตรไมตรีกับคนอื่นมากจนเกินไปสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะ ทีนี้ถ้าเรามาดูถึงเรื่องคดีความจะมีไหมคดีความเนี่ยเขาบอกว่ามีนะมันมีปัญหายุ่งยุ่งเกิดขึ้นอยู่มันมีคดีความแต่ว่าในที่นี้เขาพูดว่าเหมือนไปประนีประนอมยอมความกันได้นะคะเหมือนไปประนีประนอมยอมความกันได้เพราะมันเป็นคดีความที่เรื่องเก่าๆนานมาแล้วนะถ้าเราไปประนีประนอมยอมความเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยุติเรื่องคดีความได้ให้เราเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการที่เรียกว่า เบื่อแล้วว่าที่จะต้องมาไปขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลวนเวียนอยู่นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าไปประนีประนอมยอมความซะมันก็จะสิ้นเรื่องสิ้นราวความทุกข์ใจมีแน่นอนกับปัญหาวุ่นวายยุ่งเหยิงในชีวิตของคุณอยู่แต่คุณก็พร้อมที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองหรือว่าพร้อมที่จะแก้ไขหรือตั้งมือรับกับปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเรียกว่าในอนาคตข้างหน้าปัญหาต่างๆคุณสามารถคลี่คลายมันได้โดยที่ไม่มีเอ่อโดยที่ไม่ทุกข์ใจแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีสักพฤศจิกาธันวานะคะช่วงช่วงเริ่มครึ่งปีหลังเนี่ยก็ช่วงต้นๆน่ะตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยา อาจจะมีปัญหาวุ่นวายยุ่งเหยิงให้เข้ามาที่จะต้องสะสางแต่พอสักตุลาไปเริ่มคลี่คลายตุลาพฤศจิกาธันวาเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าทิศทางที่ดี มันก็จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายได้ส่วนใครที่ไม่ไม่ได้มีคดีความก็จะไม่มีคดีความเกิดขึ้นนะคะอันนั้นมาดามพูดถึงคนที่มีคดีความคาราคาซังอยู่ก็จบการพยากรณ์แบบลูกเต๋าออราเคิลแล้วใครเห็นว่าการพยากรณ์แบบลูกเต๋าออราเคิลน่าสนใจน่าเรียนทัก inbox ไปได้นะคะห้าร้อยบาทคุณสามารถพยากรณ์ได้อย่างที่มาดามพูดนี่แหละนะคะเพราะมาดามจะสอนการพยากรณ์เชื่อมโยงทั้งหกหน้าการพยากรณ์แบบสามลูกที่เชื่อมโยง ลูกเต๋าสามลูกเข้ามาเป็นเรื่องราวเดียวกัน มาลองเรียนดูมาดามสอนอย่างละเอียดจริงๆ ไม่มีกั๊กไม่มีเก็บ รู้อะไรปล่อยหมดนะคะ ใครสนใจทัก inbox ไปที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวง หรือสนใจจะเช็คดวงส่วนตัวก็ทัก inbox ไปสอบถามค่าครูกันได้ มาจาก YouTube มาดามลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ช่วยแชร์ออกไป เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ